Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ
Memories of the past.
วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Titanic Scion อ่ะ
That's why, tough or not,
ไม่ใช่ Titanic อ่า
I'm spending the rest of my life letting them leave this world in peace.
Daemon X Machina Titanic Scion นะท่านผู้ชมนะเออก็
What can I say?
Psionic นะเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่แบบสนุกเลยนะท่านผู้ชม
Maybe I'm a little possessed by the immortals myself.
ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูนะสำหรับใครที่อยากจะโหลดมาเล่นนะครับเฮ้ยแป๊บนึงคนดูผมดูก่อนอ่าก็เดี๋ยวเราขอไปทางเชื่อมก่อนใช่ไหมมันให้ไปทางเชื่อมทางนี้เนาะ ที่จริง quest รองมันอยู่ฝั่งนี้นี่หว่าคนดูผมควรไป quest รองก่อนนะฝั่งนู้นนะครับ เออ ไป นะครับท่านผู้ชม ก็เกมนี้มันจะเป็นเกมเหมือนกับแนว Xenoblade นะคล้ายๆกันคล้ายๆกันอืมเนาะภาพสวยนะครับใช้ได้เลยแล้วก็เอ่อเครื่องตัวนี้นะครับผมมาใช้ทดสอบประสิทธิภาพดูนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชมได้กี่ เอฟ พี เอส เล่นเป็นยังไงครับกับเจ้าตัวเครื่องเอ่อ ROG Ally นะท่านผู้ชมนะเออ ROG Ally ตัวนี้นะครับไม่ใช่ Ally X นะท่านผู้ชมนะ ก็เอ่อราคาเครื่องประมาณ หมื่น ถึง หมื่นสองพัน บาทนะท่านผู้ชมนะสำหรับมือสองนะมือหนึ่งอยู่ประมาณอ่าหมื่นห้าถึงหมื่น หมื่นห้าถึงหมื่นเจ็ดนะประกันประกันสองปีนะประกันศูนย์นะครับก็สเปคนี่อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะผมแปะมาให้แล้วนะครับสำหรับแบบการรีวิวจัดเต็มนะมันเป็นคอมพิวเตอร์ all in one นะในรูปแบบของเครื่องเล่นเกมพกพานะเออเฮ้ยอะไรวะใครกำลังบวกกันอยู่วะน่ะ ลิงก่อน ตัวไหนอันตรายสุด นี่อัดเลยสวย ผมจะเข้าไปแจมซะหน่อย ตัวไหนอันตรายสุดมาใส่เลยครับคนดู เอฟ พี เอส ได้ประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะท่านผู้ชมนะ ภาพโลนะครับอันนี้ปรับภาพโลไม่มีภาษาไทยนะครับเกมนี้ หวานจ้อยหวานจ้อยอือหืออือหือ เดี๋ยวนี่ยิงระเบิดใส่เลยสวย
You're a lifesaver!
สวยครับสวยครับอันนั้นเป็นพวกเรานะกำลังแบบจัดการตรงนู้นอยู่ เก็บของก่อนละกัน เฮ้ยโอ้โหเรียวกัน สวยครับ
We've got company.
โอเคปืนโตนะเนี่ย โอเค ไปฮะเรา เดี๋ยวไปทำ quest ก่อนนะครับตรงนู้น ไม่ไม่ไม่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้นี่เก้าสิบกว่าเมตรนะครับก็เอ่อเรามาทดสอบดูนะครับอันนี้ผมปรับภาพ low นะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับในส่วนของการตั้งค่าเนาะท่านผู้ชมเนาะว่าเป็นยังไงนะครับนี่ ให้ดูให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ปึ๊บอ่าให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะในส่วนของกราฟิกนะผมปรับเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ ปรับภาพ low นะอ่าอันนี้ปรับเป็น ที เอส อาร์ Max นะท่านผู้ชมนะไม่มันไม่มี frame gen น่ะ คนดูตอนเนี้ยไม่มี frame gen นะครับก็ใช้เป็น ที เอส อาร์ แล้วกันที่จริง ที เอส อาร์ low ก็ได้คนดูมันก็จะเพิ่ม เอฟ พี เอส ขึ้นนะ ที เอส อาร์ low แล้วก็ปรับภาพ low หมดเลยนะครับท่านผู้ชมนะอ่าอันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับคนดู เยี่ยมแจ๋วเลยนี่เจ็ดสิบกว่า เอฟ พี เอส นะคนดูถ้า ที เอส อาร์ low นะครับ โอ้ยลื่นผมบอกเลยเกมนี้ ยังไงก็ไหว อะไรวะเนี่ย โอ้ยิงตรงนี้ได้โอเคมันเป็นม้าเฉย ไปเลยฮะเรา ภารกิจเราอยู่นู่น อ่าก็ไปจัดกันได้นะราคาถูกนะคนดูตัวเครื่องนะครับราคาไม่แพงนะครับหนึ่งหมื่นประมาณนั้นแหละมามาทำภารกิจสักหน่อยมาช่วยเหลือเพื่อน
Ride, right?
โอเค skip scene ครับ
I think it's about time. I've all. If
โอเค skip scene ไปเลยเพื่อน ถือว่าใช้ได้นะคนดูตัวเครื่องถือว่าแบบแจ๋วเลย
Under attack by two assailants, both equipped with arsenals.
เดี๋ยว
I repeat,
ลิงก่อนครับ
both assailants are equipped with arsenals.
จิ้วจิ้วจิ้ว มา สวยสวยเรามีปืนสองอันนะท่านผู้ชมนะ
Close eye on the other.
โหดจัดโหดจัด เดี๋ยวเพื่อนแป๊บนึงขอใส่ของก่อน สวยเลยครับ เฮ้ย ใครมันใครมันมีกระแลมล่วงครับล่วง เย้จัดมาได้แล้วจัดการมาได้แล้ว ตัวเกมไม่มีภาษาไทยนะท่านผู้ชมนะมีแค่ภาษาอังกฤษเด้อคนดูผมบอกก่อนก็มีเกมนี้เป็น demo นะลองไปโหลดมาเล่นกันดูก่อนก็ได้นะครับเผื่อชอบมีเล่นบน Nintendo Switch ด้วยนะท่านผู้ชมนะเกมนี้ มีซามูไรด้วยว่า แจ๋ว แมวแมวอันนี้ของไม่ work มาเก็บของมันก่อนนะครับ โอ้ไม่เข้าท่าเลยเพื่อน เฮ้ยมีรถด้วยมีรถให้ขับโทรศัพท์มีกล้องหวานจ้อยเลยไหมน่าจ๊ะ แต่เราจะขับรถทำไมวะคนดูผมไม่เข้าใจ เฮ้ยพลังงานผมจะหมดคนดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลังงานผมจะหมดว่ะ ผมต้องไปเปิดด่านก่อนนี่เปิด warp จุดนี้ก่อน ใช่ไหมมันคือด่าน warp ใช่ไหมตรงนี้ ปึ๊บสวย supply unit เฮ้ยอะไรวะน่ะ มันยิงใครวะ ว้าวนี่ไง อุ้ยอื้อหือ อันนี้ถึกอยู่นะนี่ สวยสวย เออล็อกเลยครับสวย สวย แต่พลังงานยานผมจะหมดแล้วเนี่ย เก็บของ มีอะไรให้ใช้ครับเพื่อน อุ้ยปืนนี้แรงว่ะ นี่ยิงระเบิด ขาโอ้โหขาเอาเลยอันนี้ สวยครับ ไหน supply supply เอาดิ recovery นี่ recovery ก่อน ฟืบเรียบร้อยพลังงานเต็มแล้วไปครับจุดต่อไป โอ้ไกลอยู่เหมือนกันนะนี่ เราจะไปได้ยังไงวะคนดู ผมว่าน่าจะต้องออกจากทางฝั่งนู้นไหม ขอดู map ก่อนนะครับ อืม ฝั่งนี้น่าจะต้องไปฝั่งนี้นะนี่เห็นไหมมันมีทางเชื่อมนะ ผม warp ได้ไหม เดี๋ยวผมต้องไปทางนี้แหละถูกแล้ว รับ V fast travel นี่ไงนี่ไง fast travel ได้ ไป แบบไม่ต้องเดินนะท่านผู้ชมนะ เกมกันรันได้ประมาณ หกสิบ เอฟ พี เอส นะ หกสิบ ขึ้น คนดูถ้าเป็น ที เอส อาร์ Low นะครับ เออ ถ้าเป็น เอฟ เอส อาร์ มาผมบอกแจ่มเลย เอฟ เอส อาร์ สามจุดศูนย์ หวานจ้อยเลยแหละ อืม โอเคมาแล้วครับ อุ้ย แปดสิบ เอฟ พี เอส นี่ จัดประดิษฐ์นะเนี่ยคนดู ไปฮะ ต้องออกไปฝั่งไหน ผมว่าต้องไปเข้าฐานตรงนี้แน่ๆเลย วิ่งโคตรไวตอนนี้ หือย่อ นี่มันมีร่องให้ไปอยู่นะท่านผู้ชมนะ สวยไป ข้ามฐานภูเขาไป โว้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  เก็บของก่อนนะตรงนี้ สวย supply unit โอ้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อือ ไปฮะ วิ่งออกไปก่อน ใช้ได้อยู่นะเนี่ยคนดู เออ เข้าท่าเกมนี้ ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ ไปครับ อันนี้ผมไม่ยุ่ง ผมไม่ยุ่ง โอ้ยมีศัตรูเต็มเลย Careful now นี่แน่ ยิงบอมก็ไปใส่เลยครับ สวย โอ้โห เอฟ พี เอส โคตรดี วิ่งโคตรดี พุ่งออกมาครับ สวย อันนี้เรายิงปืนได้สองอันนะ แอล อาร์ อือ nice เพื่อน แม็กซูนผมจะหมดแล้วนี่ว่า เอาไม่ใช่ นี่เราไม่ได้ข้ามขั้นนี่หว่าคนดู บ้าเอ้ย โอ้ สวยตุยไปดิ แจ๋วครับ มาเปิดหากล่องดูแถวนี้ก่อน ของของ เว้ย ฟิล์ม วี พี Default Fomo Capacity Laser Ground Speed เว้ย Ground Speed เอ๊ะนี่มันวิ่งไวขึ้นนี่หว่าคนดู มันวิ่งไวขึ้นนะนี่ ถ้าเอาขานี่มันวิ่งไวขึ้นนะครับ เออ เอาขานี่แหละวิ่งไวดี กินพลังงานน้อยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ไอพ่นนะ แต่วิ่งออกมาข้างนอกก่อน เออ เข้าท่าว่ะนี่ อันนี้วิ่งดีกว่าเมื่อกี้นะ เพราะว่าขามันเล็กลงนะครับ แรงเสียดทานมันก็ต่ำ แต่ว่ามันจะน่ามันอาจจะหมดไวหน่อยนะท่านผู้ชม ผมดูแมปก่อนดิ นี่ไง อาจจะต้องเข้าทางนี้นะครับท่านผู้ชมนะ แต่มันบอกว่าให้เราไปทางนี้นี่หว่าเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้มันทะลุเข้าไปได้ ไป พันเจ็ดร้อย โอ้ เข้าท่านะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอ่า Machina นะ Machina เอ่อ Daemon X Machina Titanic Scion นะท่านผู้ชมนะ เข้าท่าจ้าคนดูเดี๋ยวผมมาช่วยเพื่อนก่อน ก็ไปลองโหลด demo มาลองเล่นกันได้นะสำหรับเครื่อง อาร์ โอ จี อะไรแต่ผมบอกเลยว่าเล่นไหวนะท่านผู้ชมสำหรับเครื่องนี้เนาะ หวานเจี๊ยบเลยนะท่านผู้ชมนะ อืมโคตรแจ่ม นี่นี่นี่เอาหน่อยเอาหน่อย อุ้ยถอยมาครับ เออ ปิ้ว บุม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 เอาเว้ยเอาเว้ย
Your lightsaber!
สวยครับคนดูก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยผมแปะไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายคลิปนะสำหรับใครที่อยากจะไปซื้อตามกันได้นะท่านผู้ชมนะอืมประมาณนี้แล้วกัน คุ้มนะครับมือสองแนะนำราคาประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะใช้งานแทนคอมได้เลยนะครับถือว่าแรงใช้ได้นะท่านผู้ชมเออไม่ใช่ว่าราคาแรงนะเกมเนี่ยคือแบบว่าผมว่ามันเอ่อโอเคเลยแหละนะท่านผู้ชมก็ไปจัดกันได้นะครับสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า